ดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MAMEMA นะคะ วันนี้เราจะมาดูเรื่อง Ranking of King กันต่อใน EP ที่ 4 นั่นเอง หลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ย จบกันไปตอนที่น้องโบจิตัดสินใจออกเดินทางนั่นเอง แต่ว่าตัวแม่เลี้ยงเนี่ยก็ ตอนแรกก็ไม่ให้นะ แต่น้องเนี่ย <laughs> ขอออกทางประตูไม่ให้ใช่ไหมออกทางหน้าต่าง <laughs> ก็เลยแบบว่าจะดื้ออะง่ายๆ น้องดื้อน้องจะไปให้ได้ เพราะว่า อันนี้ไม่มั่นใจว่าที่พูดเรื่องที่น้องอยากออกไปผจญภัยเนี่ย เป็นเพราะว่า ตัวเบบินเนี่ยเป็นคนไปพูดกับน้องหรือเปล่าว่าคาเกะเนี่ยจะไม่กลับมาแล้ว เพราะว่าจะไปผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยออกผจญภัยด้วยเหตุผลนั้นหรือเปล่าอันนี้จำไม่ได้ ส่วนตัวแม่เลี้ยงเนี่ยตอนแรกก็ไม่ให้ไปใช่ไหมแต่พอเห็นน้องดื้อเนี่ยก็เลยอ่ะจะไปก็ไป แต่ว่าไม่ให้ไปคนเดียว ก็เลยให้ตัวโทมัสเนี่ยที่ไม่เคยเข้าข้างน้องโบจิเลยไปด้วย เฮ้ยแล้วก็อีกคนนึงเป็นทหารที่เคยเห็นน้องโบจิฝึกกับงูนั่นเอง ซึ่งอันนี้โอเค ให้คนนี้ไปด้วย ดิฉันโอเคค่ะ ก่อนที่จะออกไปผจญภัยเนี่ย มันได้เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นก็คือพระราชานั้น ได้เสียแล้วนั่นเอง มันก็เลยต้องเลือก เจ้าชายหรือราชาคนใหม่ขึ้นมาครองราชย์นั่นเองนะคะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยพินัยกรรมเนี่ยตัวราชาเนี่ยให้น้องโบจิแน่นอนให้น้องโบจิขึ้น เพราะว่าน้องนั้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าชายคนแรกปะองค์แรก เขาก็ให้น้องโบจิขึ้น แต่ว่าตัวฮิรินหรือแม่เลี้ยงของน้องโบจิเนี่ยกลับไม่ให้ขึ้นกลับฉีกทิ้งแบบไม่ยอมรับคำตัดสิน ซึ่งอันนี้ก็ยังไม่เข้าใจนะ ว่าเขาอาจจะเป็นห่วงตัวน้องหรือเปล่า คือตอนแรกเราเข้าใจแล้วแหละ ว่านางคงแบบ ฉันจะให้ลูกฉันตอนแรกแค่คิดว่าร้ายอะง่ายๆ แต่พอมาเจออย่างเงี้ย ก็เลยไม่มั่นใจแล้วว่าที่ไม่ให้ขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นห่วงน้องตัวน้องโบจิเองหรือเปล่า เพราะว่าคนไม่ค่อยเห็นด้วยเยอะในการที่น้องจะมาขึ้น คือบางคนก็คิดว่าน้องไม่เหมาะสมอะ กลัวว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์ อะไรต่างๆนานาขึ้นภายในอนาคตหรือเปล่า เขาก็เลย เหมือนให้การโหวตว่าใครเห็นด้วยที่น้องโบจิจะได้ขึ้นครองราชย์ก็มีคนยกแค่2คน 2 ต่อ 5มั้งตอนนั้นก็กลายเป็นว่า หักมุมน้องก็งงทำไม อยู่ดีๆไม่ได้ขึ้นครองราชย์อะไรอย่างเงี้ยน้องก็เสียใจ วิ่งหนีออกไปอะไรนั่นเอง ก็จบกันที่ประมาณนี้ส่วนน้องไตต้าเรานั้นขึ้นปุ๊บก็แสดงฤทธิ์แสดงอำนาจในการเป็นราชาขึ้นมาทันทีเลยนะคะพอขึ้นปุ๊บฉันไม่ชอบสองคนนี้เอาสองคนนี้ออกไปอีกคนนี้เกะกะหูเอือตาเดี๋ยวฉันจะจัดการแก คือมันแบบ อ่ะง่ายๆตัวเบบินเองเนี่ย ที่เป็นผู้ใช้อสรพิษอะเขายังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยความคิดอย่างเงี้ยไม่น่าจะเป็นความคิดของไตต้านะเพราะว่าน้องยังเด็กอะทำไมคิดได้ขนาดเนี้ย ลองคิดดูดีๆดิเด็กที่ไหนจะมาแบบขึ้นครองราชย์ปุ๊บใช้อำนาจปั๊บเลยเฮ้ยเด็กคิดได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยซึ่งคิดว่าความคิด เร็วๆทั้งหมด <laughs> ที่น้องไตต้าทำนั้นคิดว่าน่าจะมาจากอีนางตัวดีในกระจกนั่นแหละเราคิดว่าถ้าไตต้าสะดุดหัวทิ่มเข้าไปในกระจกกระจกแตกเราคิดว่าอีอนิเมะเรื่องนี้จะจบเลยก็ได้ <laughs> เราคิดว่าอีตัวในกระจกเนี่ยน่าจะตัวดีเป็นตัวที่แบบว่าน่าจะสร้างเรื่องต่อๆในหลังจากนี้ เอาเป็นว่า EP นี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากน้องออกจากราชวังปราสาทไปแล้วจะเป็นยังไงกันต่อไปออกไปผจญภัยข้างนอกจะเป็นยังไงกันต่อไปเพราะฉะนั้นไปดู โอเค
ドーマス、お前を息子の剣術指南役に任命する。期待しているぞ、ソードマスターよ。
พูดถึงตัวโทมัส
ボッチ様、
นางก็ดูดีใจนะ
に私の剣のすべてを教えたい。練習は厳しいものになると
เหมือนเป็นคนไฟแรงอ่ะ
乗り越えましょう。まずは腕立て伏せ。
What? ไหวหรอพันครั้ง <laughs> น้องครั้งเดียวก็ไม่รอดแล้ว ดูดิ
最初はできなくて当然です。徐々にできるようになりますから。
น้องอาจจะไม่ถนัดด้านเนี้ย
ではこうです。もっと背筋を伸ばして。
เริ่มแล้วเห็นไหม
ボス王に憧れた私の剣は、敵の剣を全て受け、決して自身を引かない力の剣。一体どうすれば。
คือน้องก็ขยันนะไม่ใช่ไม่ขยัน อุ้ยร้องไห้แล้ว
あの方が一番苦しんでいるんだ。だけど。
今日はこのくらいにしましょう。
ありがとうございました。
ドーマス。
はい。
อันนี้คือ
剣の才能はありますか？
今は何とも言えません。
そう、言っていいわ。
は。
ドーマス。だいぶ手話がうまくなりましたね。
นี่มาเรียนภาษามือจริงด้วย
なさい。
お喜びになるでしょうか。
そんなの知らないわ。
น้อง โอ้ใช้ภาษามือครั้งแรก
どうですか。
เขินอะไรอ่ะ ตอบแล้ว โอ้ยร้องไห้เลยลูก โอ้ย ฉันงอนเธออยู่นะ ฉันไม่เอ็นดูเธอหรอก ร้องไห้ อ๋อน้องก็พยายามพูดบ้าง <laughs> พยายามสื่อสารกัน
何も心配いりません。あなたは今のままで大丈夫です。私が必ずあなたを守ります。
จริงนะ ตอนที่4การเดินทางครั้งแรก
王様ランキング協会の審査員が現れたそうです。ボス様が亡くなったことで、新たにランキングをつけに来たんでしょう。
ฮิลิง
将来の憂いをなくすために決断することは王の使命です。いつ誰がボッジ様を担ぎ上げ、この国に混乱が起こらないとは限らないのですから。そうすれば戦乱が起き、多くの命が失われます。王であるあなたはそれを防がなければいけない。ボッジ様暗殺の命はすでに下されたのです。
What?
ああ、そうだな。
あとはボス様の死体から力を手に入れるだけです。
それは必要なのか。
はい、ダイダ様は若く、可能性は無限大ですが、ボス様の力は最強なのです。
でも俺は自分自身の可能性にかけたい。
お久しぶりです、アピスさん。
王様ランキングの。
はい。しかし、お懐かしいですな。
โอ้
ボッス様は強さだけならランキング1 位でしたよ。
อื ม
ランキン
แข็งแกร่งจริง
グ。あまりいい噂を聞かないな。1位になった王は神の宝物庫から好きなものを一つ頂戴できるとか。
อื
そうです。
ม
歴代の王は皆同じ宝を選ぶんだ。その後、行方不明になるか、
อ้าว
気が触れているらしいじゃないか。
เลือกอะไรอ่ะ
何を頂戴するんだ。
さあ、わかりません。
มาแบบนี้เขาเรียกว่ารู้แล้วไม่บอกเว้ย เดี๋ยวนะต้องถือดาบตลอดเวลาเลยเหรอโทมัส อ๋อพิงไหล ขอโทษตาไม่ดี ระวังโดนกุ้งหนีบ <laughs> ฮ่า ดูน้องเลย อุ้ย ตาแดง
かなり栄えてますね。
うん。いろいろ買い出ししておくから、ボッチ様を頼む。
はい。さて。
หันมาอีกทีหาย ว่าแล้ว
ボッチ様！
ตายแล้ว
やばい。お許しを。
อ๋อ
待て、私が相手だ。
แล้วน้องจะดูรู้เรื่องยังไงอ่านปะโอ้ดูท่านั่งน้อยฉันนี่ รูปนี้นี่เองมาจากอันนี้ เหรียญทอง <laughs> แค่ดูหนังให้เหรียญทอง รวยจัดจัด
これ。
<laughs> น่ารักและรวยมาก <laughs> อะไรอ่ะ นอน <laughs> อุ้ย
お休み中でしたか。あれ、カバン？
อ้าว
ボッチ様、
เรียบร้อย
様。
น้องโดนโจรกรรมอีกแล้ว
カバンはどうされました？
เรียบร้อย
もしかして盗まれたのですか？
ใช่
すみませんで済むか。
โดนปล้นอืม
口出しご無用。あなたのミスは我々の責任なのです。ボッチ様、みんなお金を稼ぐために一生懸命生きているんです。そんな人たちに魔が差すような行為は
อืมไปให้เหรียญทองเนี่ยโจรเลยตาวาวเลยทีนี้
学んでください。で、大したものは入っていなかったよな。
それが、ヒーリング様がご両親に宛てた手紙が。
やばいじゃないか。
<laughs>
まあ仕方ないか。さあ、飯にしましょう。
อุ้ยอะไรอ่ะ
申し上げにくいのですが、ランキングの大幅ダウンは免れません。
อ๋อ ทุกการวัดอันดับต้องมาสู้กับตัวนี้แน่เลย
90位くらいかと。
โอ้ดาบหักเลยอ่ะ
君は上から
ก็สู้กับโทมัสยังแพ้เลยอ่ะไตต้า
あるか。
例えばどんな命令でしょう？
例えなどない。命令に従うかどうかだ。
น้องกินเก่งมากนะ
わかりません。
覚悟が足りないな。私は従うつもりだ。上にいる方は計り知れない重圧と責任を背負っている。その方の下した命令が間違っているなんて、私たちごときが判断できるものではない。
อืม
そうですね。浅はかでした。
いや、いいんだ。
ボッチ様はどんな重圧や責任を背負っているんだろう。
นั่นก็ เครียดเครียดอุ๊ย
すみません。
ชอบก่อนชูนิ้วโป้ง อร่อย
ここからは当分街もない。少し危険な旅になる。
อุ้ยเจอกระเป๋าเฉย
ボッチ様、そのカバンは。
เปิดดูก่อนเหลือแต่กระเป๋าหรือเปล่า จดหมายอยู่
中身も無事だ。
เอ้า เงินไม่หายเหรอ อันนี้แอบ <laughs> โถ่ยโทมัสยืนตัวแข็งเลยนะ น้องอย่าวอกแวก เรียบร้อย อุ๊ย อุ๊ย ดูได้ เอาเออ
これからどんなことがあってもお前の味方になりたいんだ。
คิดถึงคาเกะ What ใครปามา อุ้ยใส่มงกุฎด้วยอ่ะ
何者だ、ブレイボー。
อุ้ย อุ้ย
俗世間の者か。
ชอบการสื่อสารของน้อง
話せぬと来た。この森に何しに来た。わかるぞ。
อืม
これはいい神秘を感じられる偉大な神秘が。
อุ้ย โอ้โห เนี่ยถ้าน้องตัวใหญ่กว่าอีกหน่อยเนี่ยไม่รอดนะเนี่ย โอ้ โห เรียบร้อยอิ่มพุง อ้าวแล้วก็มาอยู่ด้วยกันนี้เฉย ไอ้บอลไม่ได้กินอะไรอ่ะ วิญญาณ ดูดวิญญาณ ออกเป็นอะไร
ああして新たな
การประทาน
私ら狩人に与えてくださるのだ。
อ๋อ อ๋อ
私の真似をし。
อ๋อ
これは和解のダンスだ。
น้องได้ skill ใหม่แล้ว
子供たちへの許しを請い、感謝を伝えるための儀式なのだ。そして再び生贄となってもらい、
อ๋อ
私たちの命をつなぐために。
อืม หุยดีอ่ะ ก็คือตายแล้วก็วนเหมือนเกิดใหม่อ่ะ เข้าแล้วก็ออกเกิดใหม่ โอ้ หายไปแล้ว
どれ。
โอ้โห หิวเลย
うまい、本当にうまい。
หิว
神秘だ。しかしこれこそが生命の本質。私たちは他の者を殺し、食べ、生きているのだ。
ป่านนี้โทมัสกับทหารก็คือหาตาแตกแล้วนะ
次の私への生贄なのか。
What อ้าว สวยแล้ว อ้าว อ๋อ อยู่ดีๆเป็นไหมเป็นเนี้ย หมี นี่น้องเดินเดิน นั่นไง หาตาแตก
ご無事でしたか。火が見えましたので、もしかしたらと。
อ๋อ
ですか。あの方は。
จะโดนแดกแล้ว
どうぞ、ボッチ様。
บ้า ไปหาจากไหนเนี่ยน้องใหญ่มาก อุ้ย
ボッチ様。
What อ๋อมีคนปามีดมา
どこにもいない。
โอ้โหแล้วโล่งมาก
そんなバカな。
気配が感じられん。すでに去った。
何者でしょうか。
おそらく盗賊だろう。
โหข้างนอกนี่โคตรอันตรายเลยอะ น่ะอดอีกกินอีก โอ้แล้วเขาไปเลี้ยงลูกป่ะน่ะ
きっと親子ですね。
ไปเลี้ยงลูกหน้าน้อง ถ้าสองคนนี้คือสบายมากอะ เหมือนมาคุ้มมีคนคุ้มกันแค่คนเดียว
これがお前のナイフだ。
อ๋อ เห็นไหมเบบี้เนี่ย
いるんだろう。姿を見せろ。
เอาแล้วทิ้งไว้อย่างนั้น อุ้ย
ナイフに毒が塗ってあったんでしょう。
โอ้ย จิ้งจอกตายหมดเลยทั้งแม่ทั้งลูก น้องจิตใจดีอ่ะ อ๋อน้องก็เอามาให้แม่อะ อย่านะอย่านะ
ボッジ様、埋めてあげましょう。
โทมัสก็ช่วย
この親子はあの世で楽しく暮らしてますよ。
あの世か。これから通るところを知っているか。
いえ。
冥府へ通じる穴。別名、
โอ้
地獄の門だ。
地獄の門。でも随分栄えてますね。
ป๊าด
冥府の怪物の侵入を許さず、町が平和なのは、史上最強の騎士団、冥府騎士団のおかげだ。
อืม
ホクロ、先に宿を探しておいてくれ。
はい。
อืมต้องพักที่นี่กันก่อนใช่ไหม
ボッジ様、地獄の門を間近で見に行きましょう。
อืม วังเวงจังเลยอ่ะ
地獄の門は数分ごとに
อ๋อมีไฟออกมา
炎が巻き上がります。まさに地獄の業火のよう。
อ๋อ มีเกียม อืม
ボッジ様もご覧ください。そこが本当に見えません。
สอง ป๊าดแล้วลงไปนี่ต้องลงไปให้ทันภายใน2-3 นาทีเนี่ยนะ เฮ้ยโอ้ตกใจ เฮ้ยจะผลักเหรอ เฮ้ย ไม่หรอกอ้าเฮ้ยเฮ้ย ไอ้โทมัสมึงนี่เชื่อใจไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย สมกับเป็นคนที่กูเกลียดจริงๆเลย ว่าแล้วแม่ง อะไร โดนสั่งสายตาสั่งมาปะเนี่ย นะลิงก์กัน
どこだここは。
それはパンドラの箱。開けてはなりません。
母上。
いいえ。あなたが真の王になるためには、その箱を開けなければ。
โดนหลอกแน่ๆเลยเนี่ย ไททันนี่น่าจะโดนหลอกใช้แน่เลย
鏡、闇だ、何も見えないぞ。
ไปหลงเชื่อตัวอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ในกระจก
それは希望。最後に残ったあなたを救う希望。それは倒れるたびに立ち上がる。くじけない強い心で災いを振り払うだろう。
ฝัน
夢。
鏡。
はい。
俺は今すぐ父上の力を手に入れたい。
เข้าทาง <coughs> ทำไมเชื่อกระจกอะไรขนาดนั้นวะ เอาเออ จบอย่างนี้อีกแล้ว โอ้ยต้องมานั่งค้างคาว่าไตต้าเดินลงไปนั้นจะเจออะไร ไปเอาพลังคุณพ่อยังไง ต้องมานั่งลุ้นอีกว่าน้องโบจิตกลงไปแล้วเป็นไงบ้าง น้องโบจิอะไม่น่าตายอยู่แล้วแหละ แต่กำลังคิดว่าเผลอๆตกลงไปนี่น่าจะถึงเลยวะ แบบว่าไม่ตายอะแบบถึงที่อะด้วยความนี่คิดว่าด้วยความที่น้องตัวเล็กอะแล้วไฟมันก็ไม่ได้สุมแบบเต็มวงขนาดนั้นอะมันแบบแค่ตรงกลางอะน้องอาจจะแบบลอดผ่านด้านข้างอะไรอย่างงี้วะหรือมีคนช่วยอีกหรือติดแงกหรือตรงไหนอีกหรือลงไปถึงก่อน โทมัสนี่ยังไงอะข้องใจกับโทมัสมากเลยอะสรุปเขายังไงวะเดี๋ยวดีแล้วเดี๋ยวดีแล้วปรับอารมณ์ไม่ทันแล้วเนี่ยฉันรู้สึกว่าคนนี้ไม่โอเคอะไรก็ไม่รู้อะสับขาหลอกไปสับขาหลอกมาเห็นปะเป็นคนที่เชื่อถืออะไรไม่ได้เลยอ๋อที่โทมัสพูดบนโต๊ะอาหารกับทหารแน่เลยว่ามีหน้าที่แค่ทำตามคำสั่งไม่ว่าคำสั่งนั้นมันจะดีหรือไม่ดีไม่ใช่หน้าที่เราตัดสินใจอะไรเงี้ยก็เลยฆ่าน้องแล้วก็มาเสียใจมานั่งนึกถึงตอนเด็กๆที่เคยมีช่วงเวลาดีๆกับน้องเพื่ออะไร เขาไม่มีทางเลือกหรอ แต่เราก็ไม่โอเคอะกับคนแบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้ดิ ไม่มีทางเลือกแล้วยังไงอะเธอต้องมานั่งยอมรับหรอ กลายเป็นว่าคุณไม่มีทางเลือกคุณฆ่าคนคุณไม่ผิดว่างั้นเพราะคุณไม่มีทางเลือกเงี้ยนะ ฉันไม่โอเค ไม่โอเคมาก ตอนแรกคิดว่าโทมัสแค่แบบว่าทำท่าจะผลัก คือง่ายๆฉัน คิดว่าอนิเมะหลอกเราอะให้เราคิดว่าเฮ้ยผลักแน่เลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ แต่สรุปเอาไม่ใช่มันผลักจริงๆ <laughs> แบบ ว่า เราทำเหมือนเราจะรู้ทันอนิเมะนะแต่ไม่เมะรู้ทันเราจ้ะ <laughs> ไม่ใช่แค่โทมัสสับขาหลอกเก่งนะอนิเมะนี่ก็สับขาหลอกเก่งเหมือนกัน โอ้ก็ตามไม่ทันแล้วงงไปหมดไหนจะไปเจอ ผู้เฒ่า ชุดเหลืองในถ้ำอีกนะ ที่แบบว่า น่าจะอยู่ลัทธิบูชายันอะไรสักอย่าง น้องโบจิเราก็เกือบถูกบูชายันไปแล้วนะคะคนนั้นนี่ก็งงเหมือนกันว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเหมือนกันนะเขาไม่ได้ดีมาตั้งแต่แรกว่ะ อารมณ์ถ้าไม่มีหมูป่าน้องโบจินี่น่าจะโดนแล้วป่ะ ก็งงนะงงๆไปหมด ง่ายๆโลกภายนอกมันแบบ ใครว่าโลกภายนอกมันสวยงาม <laughs> เฮ้ยมันก็เสียดสีความจริงเหมือนกันนะ แบบมีทั้งโจรมีทั้งนู่นมีทั้งนี่คือแบบ คือ จะอยู่โลกภายนอกได้นี่ต้องแข็งแกร่ง พอสมควรต้องรู้ทันโจรรู้ทันคนนู้นคนนี้ไว้อย่าไว้ใจคนอื่นง่ายๆมันไม่มีใครที่ไว้ใจได้ขนาดทหารที่มากับเรายังไว้ใจไม่ได้เลย เอาเป็นว่าก่อนที่จะยาวไปมากกว่านี้นะคะเราจะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วก็ค่อยมาลุ้นกันคลิปหน้าเนาะว่า EP ต่อไปจะเป็นยังไงต่อ ซึ่งอยากดูมากเลยอะ แต่นี่มันก็ดึกแล้วอะ เอาเป็นว่าจะไว้ react บนหลังแล้วกันต่อเนื่องแน่นอน เอาเป็นว่าใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะมาพูดคุยกันได้ในใต้คอมเมนต์นะขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย